สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ราคาก็ขยับมาเยอะนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ มาดูที่ข้าวเปลือกเจ้านาปังนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จังหวัดนครสวรรค์ ราคา เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพัน บาทถึง เก้าพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย แปดพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดสุพรรณบุรี เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดชัยนาท เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดลพบุรี เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ เก้าพัน บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี แปดพันเก้าร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดราชบุรี เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดนครนายก เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดนครปฐม เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท และจังหวัดสิงห์บุรี เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาต่อกันที่ข้าวหอมมะลินะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จังหวัดสุรินทร์ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร ห หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท และจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับ นาปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสุพรรณบุรี ราคา หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท อันนี้ราคาสูงสุดนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นไป สองร้อย นะครับ จังหวัดลพบุรี เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท และจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนะครับ นาปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จังหวัดขอนแก่น ราคา เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดสกลนคร เก้าพัน บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ เก้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดมหาสารคาม เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด เก้าพัน บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดหนองบัวลำพู เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดหนองคาย เก้าพัน บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท และจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาดูที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะนะครับ นาปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จังหวัดอุดรธานี ราคา แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพัน บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะนะครับ นาปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดขอนแก่น เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร แปดพันสี่ร้อย บาท จังหวัดหนองคาย เจ็ดพัน บาทถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาท และจังหวัดแพร่ เก้าพัน บาท ครับ วันนี้ราคานะครับก็ขยับไม่มากครับ หรือเรียกได้ว่าแทบไม่ขยับเลยนะครับ ครับสำหรับการอัปเดตราคาข้าววันนี้ครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับ ช่องนายลองคนรักเกษตรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ